ตีอธิบดีก็มาดิครับ อุ้ยอุ้ยเน้นเน้นอุ้ยเอาจุยอุ้ยอันนี้มวยคุกนะครับอันนี้มวยคุก อุ้ยพับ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 เลยอะ เอา5,000 กว่าแล้ว5,000 กว่าแล้วช่วยแชร์ไปก่อน โอ้ยอุ้ยโอ้ยเอ้ยได้เอ้ยเอ้ย เอ้ย ช่วยแชร์ไปก่อนบอกหาคู่เดิมพันครับผม
บ่ปวดท้องง่ายเลย มีแฮงบ่มื้อนี้
เฮ้ยเอา6,000 กว่าคนแล้ว6,000 กว่าคนแล้วช่วยแชร์ไปก่อนครับ ช่วยแชร์ไปก่อนครับผมบอกว่าหาคู่เดิมพัน
เดี๋ยว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตึบตับตึบตับอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
งานแยบงานแยบ ไม่โยกเหนื่อยก่อน <laughs> โยกเหนื่อยก่อน แล้วบ้า อุ้ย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 เน้นเน้นเอ้ย เอ้ยเออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาจะ7,000 คนแล้วช่วยแชร์ไปก่อน เตรียมนวมเลยครับผมชกกระสอกอมินเดิมพัน2 ล้าน จัดไป
ได้บ่ได้บัดนี้
แก้มือกับกงเลย
ได้บ่ได้ เออมึง
โป้ลอง20 ทักมา
ด่ากูบ่ซื้อมึงสูบ สูบยาเส้น
อืม
แล้วแต่
น้ำหนัก48สูง166อยากต่อยปากมันไส้
ดูเจกดีกว่าดูเจกบ้างเลยอ่ะ
โอ้หน้าติดเลย <laughs> เหนื่อยจัด
โคตรเหนื่อย ต่อยได้ห้ามพกระเบิด
เจกบอกต่อยได้แต่ห้ามพกระเบิดนะ จะ2-2หรือ3-3หรือ1-1ได้หมดเลยเนี่ย
โดนเข้านิดหน่อยครับเสี่ยโป้เข้าแถวตา เข้าไปไอ้เนี่ย มันต่อยเข้าไปตรงไอ้อะไรนะ เข้าไปตรงเนี้ยผมครับตรงไหนอะไรวะ
เข้าเบ้าเลยฮะ
ไม่ใช่เข้าอะไรขนตา
อ๋องานขนตาเข้าขนตา ช่วยกดไลค์ที่ปักหมุดด้วยช่วยกดไลค์ที่ปักหมุดด้วย
คันชิน็อกนะประมาณ3 วิก็เนี่ย มันต้องเงยเนี่ยมันเล่นโยกพุ่งนะ
อุ้ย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  อุ้ย เออเอ้ยเอ้ยนั่นแหละงานแย้บงานแย้บ อุ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ต่อไปสจก้านะเสร็จก้านะ
เฮ้ย ดูดิเสี่ยกบยังไม่มีอาการเหนื่อยเลยอ่ะดูดิฟิตจัดเลยอ่ะ
คอแห้ง
เออช่วยกดไลค์ที่ปักหมุดด้วย
อาจารย์กุ้งไง
เออต้องอาจารย์กรุงอ่ะนะกบ สูสีหน่อยมาดินะมาดิ
อาจารย์กุ้งเอาหน่อยดิ
อาจารย์มาอาจารย์
โอ้ยกำลังซ้อมอยู่เดี๋ยวได้เจอ
เดี๋ยวได้เจอแน่
ช่วงนี้โควิด
หมดพรกฉุกเฉินก่อน
ออกกำลังกายก่อน สักก้าไอ้สักก้า
หมดพรกฉุกเฉินก่อน
ให้ต่อยกับสอง ความแข็งเลยสัตว์
<laughs> เออต่อนี่ต่อไปกบเซมากุเตะกับหัวหน้ากรุง
เอางี้ คนดู10,000ปุ๊บให้กล้าต่อยเลยเดี๋ยวให้กล้าต่อย
ช่วยแชร์ไปก่อน
คนดู10,000ปุ๊บให้กล้าต่อย เดี๋ยวเจออาจารย์กรุงก่อนเอา อาจารย์กรุงกบเอฟเอา
จานงานมวยยาวด้วย
ยาวด้วย เอาสนุกสนุก
อิหยัง
ไล่โควิดเอาไล่โควิด ไล่โควิดหน่อย
อิหยัง
แป๊บนึง
ฮะ
แป๊บนึง
เบิ่งหยังนี่
มึงมาเลยเลย
ผู้ใด ผู้ใดนี่ บักโก้
อ้าว
มักหลาย มักคัก ถูกจับกูมันแน่เนาะ
<laughs>
กูบ่ให้สูบแล้วมึงอยากกูบอกเลย นี่ว่าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ส่งเดียว
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ไม่สูบน้ำอยู่แล้ว
เฮ้ย <laughs>
เอ้ย เอาดิ
ที่วงเล่าอ่ะ จำได้ไหมที่วงเล่าอ่ะ มีอะไรใส่เข้าไป วงเล่าอ่ะจำได้ไหม
เสียปักหมุดเว็บด้วยนะปักไว้แล้ว เอ้ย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  เอ้ยเอ้ย เขาบอกอยากเห็นไอ้ก้ามากกว่า เอาเจอไอ้ก้าดีกว่า ไอ้ก้าใครวะ ไอ้เรียกใครวะนี่ ถือไอ้ก้านะ
เออไอ้บีได้อยู่
มาบอกเดี๋ยวมึงดู
คนเล่นดีมา
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดูเชิงกู เย็ดแม่
บีได้
เออเดี๋ยวมึงดูมึงรอดูเชิงกูไอสัตว์ เย็ดแม่พวกมันไม่เคยเห็นเชิงผมไงไม่เคยเย็ดแม่พวกมึงไม่เคยเห็นเชิงกูไอสัตว์มองโบเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนเกงด้วยบอกเดี๋ยวใส่เกงมวยดูด้วย
เออ เย็ดแม่เกิดมากูไม่เคยใส่นวมไม่เคยใส่กางเกงนะไอสัตว์ ช่วยแชร์ไปช่วยแชร์ไป ช่วยแชร์ไป สกครับที่ปักหมุดมีสล็อตไหมครับ มีมึงเข้ากันไปเอาเองแต่การพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ได้แนะนำแต่มีหมดมึงกดเข้าไปกันเองที่ปักหมุดช่วยกดไลค์ด้วย เออ <coughs> นี่มันนักกบสะพานไม้นี่หว่า
ตะล่อนขอบุหรี่หน่อย
ช่วยแชร์ไปก่อนช่วยแชร์ไปก่อนเดี๋ยวจะลงสนามแล้ว
ไอ้สกลงสนามแล้วเว้ย สกลงสนามแล้วเว้ย อ่ะสกจัดไป รอดู <laughs> เดี๋ยวต่อถอดแว่นด้วยอ่ะ ถอดเสื้อหน่อยนิดนึงเอาสกเอาสกเอาแล้วช่วยแชร์คนละ5กลุ่ม1แชร์ที่สกใส่เลยเนี่ยสกมาแล้วเนี่ยไอ้แย้แน่ถอดเสื้อ